เดี๋ยวตัวนะมันจะผ่านแล้วนะข้างหน้าข้างหน้า
มีกล้องส่องทางไกลป่ะ ให้ไกด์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 
ติดปืนนะมีอยู่
ไกด์ส่องเลยไกด์
ไกด์ส่อง ไกด์ส่องคนก่อน
ฟิลบังว่ะ
ฟิว
<chuckles>
ชิบหายแล้ว
ฟิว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 ลงก่อนฟิวลงก่อน
ฟิลก้มเลยฟิลก้มเลย
จอดจอดจอด
ฟิวฟิวเอากล้องอย่าเพิ่งนะฟิวกล้องนี้ไปกล้องนี้ไปส่องดูเอาเหี้ยกล้องตกน้ำ
เอาแล้วโยนทำไมตรงนี้ลุง
อ่าไม่มีนะไม่อ๋อมีอยู่บนยอดเสากระโดงคนหนึ่ง
ลุงไม่ใส่ กล่อง
เดี๋ยวไกด์ต้องส่องนะ เดี๋ยวจะใกล้ขนาดไหน
จอดจอดจอด จอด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 
ยิงได้ปะไกด์
ฟิวฟิวมาขับเรือฟิวมาขับเรือฟิวมาขับเรือ
อยู่ตรง หลังคาเรือคนขับ มีปืนกลอยู่คนหนึ่ง
โอ้ยเชี่ย เดี๋ยวมาทั้งคืนฟิวฟิวอ่านเข้าไปไหนเดินเข้าหน้าเข้าไปไหน
ต้อง สงสัยต้อง night vision แล้วว่ะ
vision ไม่ได้เอามา
ตีขนาบตีขนาบ
ตายหาแล้วไม่ได้เอามาจริงด้วย
ฟิวฟิวอย่าเพิ่งนะฟิวอย่าเพิ่งนะตีขนาดไปก่อนตีขนาดไปก่อน
ไอคนนี้มีปืนมีเลเซอร์เล็งอ่ะ อยู่ข้างเรือเห็นไหมข้างบน
มันมีเลเซอร์ด้วยเหรอ
มี
ยิงได้ปะยิงได้ปะ
ยิงไม่ได้น้ำโต้คลื่นหยุดเรือแป๊บ
ยิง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  สักตัวสักตัวก่อน
เอาตรงคนขับเดี๋ยวห้องคนขับ
สักตัวก่อนสักตัวก่อน
เอ้ยทำไมเรือมันโคลงเคงขนาดนั้นยิ่งจะเมาเยอะเลย
เดี๋ยวเอาไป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 อีกแล้วไปอีกแล้ว
อย่าเพิ่งขยับดิกันเลย
อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อนนะ โอ้ยไม่ทันว่ะ
สักตัวก่อนสักตัวก่อน
เราต้องเล็งไอ้ตัวคนขับไอ้เนี่ย
ใช่ใช่
เลเซอร์เนี่ยโอ้ยมันยิง
โอ้ย
เฮ้ย
ว่ะ
โดนยิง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 
มันยิงมามันยิงมา
โอ้
โอ
ย
้
โอ้ยมันยิงผม
หิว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 
อยู่นี่ก่อนอยู่ไกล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 เกิน
ฟิ วหยุดดิเขาให้ยิงหน่อย
ไกลเกินไกลเกินไกลเกิน
ไอ้เหี้ย มึงเก่งมากจะไหน โอ้ยมันคงแข่งแต่ว่าเรือเราไม่มาตรฐานเลย
ไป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  ไอ้เดี๋ยวตกน้ำตกน้ำ
ไปเร็วเร็ว
ไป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 
ตัวเร็ว หิวดิไกด์หิว
ฟิวฟิวฟิวเอาไงดีวะเราต้องไปแอบอยู่หลังเรือป่ะวะ เราต้องเข้าดังหลังเรือป่ะ
อ่า
ทางหลังอ่ะได้ปะ
เออข้างหน้าอันตรายนะ
เราต้องเข้าด้านหลังเราต้องเข้าด้านหลังอะ
ไอ้ตรงแพลึกแพปลานั่นอันตราย <chuckles> มีอาวุธนิดเดียวแม่งเอาเลยนะ
ลองเข้าข้างหลังดูลองเข้าข้างหลังดู
แล้วยิงย้อนแสงเนี่ยทำได้ไงใครเขาสั่งเขาสอน
เออยิง เออ
ตาแตกเลย
<laughs>
<laughs> ดูดู
มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
ผมก็ไม่เห็นมันผมย้อนแสง
ตาแตกกันเลยข้างนึงอะ
เข้าข้างหลังนะเข้าข้างหลังนะ
ได้อยู่ได้อยู่
เรือนั่นขับได้ปะเนี่ยเห็นเรือป่ะเรือขับได้ป่ะน่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวถ้ามันได้ก็ดีเลยเอ้ยเลเซอร์ถอยมาแล้ว
มันส่องแล้วมันส่องผม
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไปก่อนไปก่อนเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เลเซอร์สอง
ลองดูด้านซ้ายด้านซ้ายมีป่ะด้านซ้ายมีป่ะ ด้านซ้ายก็มีนี่หว่า เข้าด้านหลังเข้าด้านหลังอ่ะเข้าด้านหลังเลย
ต้องขับสายอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันส่อง
ลงยิงโดนไหม
มันไม่ได้ว่ะเรือมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ อัดเข้าไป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 เออ
ไป เฟลเฟล
อ่าฮะ
อยู่ไหนวะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ลองหาที่จุดยืนในน้ำข้างหน้า
นี่ไงนี่ไงหางเสือหางเสือ หางเสือลงได้
กินได้ป่ะกินได้ป่ะ
ลงได้แต่ถามว่าเราไปไหนได้
แล้วจะปีนได้ไหมล่ะ
เราบินไม่ได้
เออทำไงอะ
อัดด้านข้างไปอัดด้านข้างไปอัดด้านข้างออกช้าๆนะช้าๆฟิวอย่าออกเยอะฟิวเยอะออกเยอะ
โอ้ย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 
เฮ้ยกลับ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 แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ฟิว
กลับแล้วกลับแล้ว
พูดกระดานเดียวไม่ได้ยิน
อะ
เดี๋ยวฉีดยาฉีดยากันฉีดยากัน
ไอ้ฉีดยาก่อนไง
อย่าเพิ่งออกไปเยอะอย่าเพิ่งออกไปเยอะออกค่อยๆออกค่อยๆออก
คุณพามารับกระสุนไงก็ไม่รู้
ไกลอยู่ข้างหน้าดีว่ะเออออกไปนิดนึงช้าๆนะช้าๆนะช้าๆออกอีกนิดนึง ช้าๆช้าๆ
โอ้ยถอยถอย
<laughs> ไกลเอายาวเปล่าไกลเอายาวเปล่า
ฮิวฮิว ฮิว
ยาเอามา
เออโอเค
ไอฮิวไอฮิวฮิว
ต้องออกไปนิดนึงช้าๆนะค่อยๆช้าๆนะ
เชื่ อเขาเลยพา
ช้าๆนะช้าๆช้าๆนะ
มาตาย
โอ้ยไกไกลไปลุกไปลุก
เฮ้ย
เอาแม่งไอ้เหี้ย
จะได้ไหมเนี่ยวันนี้ ยากว่ะยาก
มันมีทางขึ้นไหมล่ะ
มันไปขึ้นข้างข้างข้างซ้ายไปข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้ายของเรือข้างซ้ายของเรือ
ฟิวลองเลาะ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  ฟิวเลาะ เลาะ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 ช้าๆ เออ
เดี๋ยวลองล็อกไปเรื่อยๆดิ
ซ้ายของเรือไปตีขนาดซ้ายเรือเนี่ย
<laughs> ใจเย็น
แม่ง
ไปแซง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 ไป
ฟิวไม่โดนยิงฟิวไม่รู้หรอก
โอ้
ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย
ยโดนแล้วโดนแล้ว
เออไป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 เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าไปเดินหน้าไปเดินหน้าไปอย่าออกอย่าออก
โดนแล้ว ไปแล้วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็วไปเร็ว
โอ้ย
อย่าออกอย่าออกเยอะอย่าออกเยอะอย่าออกเยอะ
อยู่ไอ้อยู่นี่เนี่ยที่ขึ้นที่ขึ้นนี่ไงที่ขึ้น
โอ้ยโอ้ยตกน้ำตกน้ำ
ว้ายตกน้ำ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 นี่มันมีทางขึ้นอยู่มันมีทางขึ้น
เอ้า ชิบหายเอ้ยขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิขึ้นได้เปล่าเนี่ยขึ้นดิ เออเนี่ยขึ้นอยู่
มีทางขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นมา ขึ้นมาดิ
เราไปช่วยกันไว้
ไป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 
เร็วเร็วเร็ว เร็วไกลเร็วขึ้นมาไกลขึ้นมาไกลไกลไกล
เลือดอาบขนาดนี้ว่ายน้ำแสบไปหมดแล้วเนี่ย
ไกลขึ้นมาเร็ว
แม่งไอ้
เฮ้ย
มันมีทางขึ้นอยู่
มันมีทางขึ้นมันมี
มีทางขึ้นอยู่
โอ้ทางซ้าย
ทางขึ้น มันมีทางขึ้นมันมีทางขึ้น
ทางซ้าย ทางซ้ายของเรือ
มันมีทางขึ้นอยู่
มันมีทางขึ้นมันมีทางขึ้นเห็นป่ะมันมีทางขึ้นอยู่
ขอทิ่มเข็มกันไม่ไหวแล้ว
ทีนี้
ยิ้มเข็มก่อน
แสบไปหมดแล้วเนี่ย
ขึ้นดิ ทิมเร็วๆทิมเร็ว
เนี่ยทางซ้ายของเรือมันมีทางขึ้นง่ายๆไม่ขึ้นกัน
ใช่ใช่ใช่มีทางขึ้นอยู่มีทางขึ้นเลาะไปเลาะไปเลาะไปกัน
ทำไมเอาพาไปเจ็บทุกที
ๆ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไอ้มีคนตก
โอ้ยตายตายตาย พี่ตกพี่ตก
เรือ
คนขับไปไหน
เร็วกระดาน ใครกระดานข้ามไปใครกระดานข้ามไป
เดี๋ยวเข้าก่อนเข้า
กระดานข้ามไปอย่าออกอย่าออกเยอะอย่าออกเยอะอย่าออกเยอะ
ผมขับอะไรดีแล้ว ผมเจ็บผมเจ็บ ผมเจ็บ
ไอ้เชี่ยตกเรือไอ้เชี่ยตกเรือตกเรือ
โอ้
ไหนวะลุง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วฟิวตกฟิวตก
เรือ เรือเรือแตกเรือแตก
เรือ เรือ
เรือคว่ำ
เรือความ
เฮ้ย
เรือความ
เรือแตกเรือแตกใช่ไหมไอ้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 โดนใบพัดตีโอ้ยแสบแสบแสบ
เร็วเร็ว
เรือความ
ชิบหายแล้ว
ช่วยด้วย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 
ชิบหายแล้วลุง
เราต้องคว่ำเรือก่อน กด
ชิบหายแล้ว
กด กดกดกดหมุนกดหมุนเรือกดหมุนเรือ
ตะเกียบขึ้นได้ตะเกียบขึ้นได้
ใบพัดตีตาย
กดหมุนเรือ กดหมุนเรือ
หมุนยังไงลุงหมุนยังไง
นี่ไงหมุนเรือหมุนเรือหมุนเรือไอ้เชี่ยหมุนยังไงวะ
มันขึ้นได้อยู่ ลุงมันขึ้นได้ตะเกียบมันมีให้กดขึ้นลุงตะเกียบ
ไม่มันต้องหมุนเรือก่อนฟิว
เปล่าเปล่าไม่ถึงรถไม่ถึงเรือเรือใหญ่อะมันมีให้กดขึ้นอยู่ลุงหมุนดิลุงหมุนนี่เร็วใช่
เอาเหรอ
มาเก็บศพด้วย
ใช่ เร็ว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 
ไก่ตายไปแล้วไม่เหรอ
ลุงลุง
ตายแล้วเดี๋ยวเก็บศพไปด้วย
หมุนดิลุงหมุนเรือดิลุงหมุนเรือดิ
อะไรจะหมุน
หมุนเรือไง
ตาย
ไอ้เชี่ย
ไอ้คู่นี้จมน้ำตายแน่
ไอ้หลามจะมาเนี่ย
ผมโดนใบพัดเรือเขาตีตายแล้ว
เออได้ละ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 ไอ้ยัง
เร็วเร็วไปทางไหนแล้วเร็วลุง
ผมไม่หลาม
ยังไม่มียังไม่มามันยังไม่ได้กิน
กล้วยหลาม
อยาก ผมอยากเห็นสภาพตอนนี้เลย
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ละได้ละได้ละ
โอ้ยโอ้โห
2 hours later.
จะได้ไม่ได้ไม่ได้เรือไปทางไหนเร็ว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 
ไม่ได้ละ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 โอเค
เออได้แล้ว ได้แล้วลุง
ไปกู้ศพไกด์
เร็ว เร็ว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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง จะขึ้นจริงเหรอ
ศพไกด์อยู่ไหนศพไกด์อยู่ไหน ดูศพไกด์ก่อน
อยู่กลางทะเล
ต้องไปรับไกด์ก่อนกลับไปรับไกด์ได้ก่อนเลย
ไกด์อยู่ไหน
กลับไปรับไกด์ที่บ้านก่อน
โอ้โห อยู่โคตรไกล
ไก ด์เตรียมชุดว่ายน้ำดำน้ำมาถังออกซิเจนตีนกบแว่นตามา แล้วก็
ใส่ชุดเตรียม
เตรียมพวกนั้นมาแล้วก็เดี๋ยวไกด์ต้องไปดำงมศพของตัวเอง
แล้วไอ้เนี่ยมันขับวนบ้านเรือ
ฮะไม่วนไม่รู้เดี๋ยวเหมือนกันแต่บางทีมันก็หายออกไปจากแมปก็มี
ขับวนแบบ
มาเต็มสูบแล้วชุดดำน้ำ
ไปรับไกด์ก่อน
ไอ้ชุดดำน้ำมา ไปตอนปฏิบัติการตอนนี้เดี๋ยวไปงมศพไกด์อย่างเดียวก่อน
แต่เกี้ยวสาเจอวิธีกินแล้วเชียวมาโทว่าจริง
มาจริง
ว่าจริง
เลิกคว่ำเลยเลิกคว่ำไม่ว่าเลยโดนไปพัด
แล้วเรือคว่ำ
ความเร็วความอีก
ตีเนี่ย
เออแล้วเรือคว่ำ
ไอ้คน
ความเร็ว
เลยนะ
อื่นมันรอดมาได้ไงวะ
ความอีก
นี่โดนไปพัดตีตายคนเดียวเลย
บ้าจริง
เฮ้ยมีคนมาสร้างบ้านตรงด้านหลังบ้านเราเลี้ยวซ้ายไป ปฏิบัติการกู้ศพ
ขับไป
ไกด์มาหลังบ้านเลย
เฮ้ยลุง มันขี่วนจริงด้วยลุงขี่วนจริงด้วย
ฮะ
เรือใหญ่เรือใหญ่อ่ะ
วนใช่ไหม อ๋อ
คาดว่านะคาดว่า อาจจะต้องมีสะพานลุงคอนเทนต์ปล้นเรือขนสินค้า
ปล้นเรือขนสินค้าปล้นนี่มีหลายเอาไกด์พร้อมนะ
ไกด์ mark หน่อยดิ
พร้อมพร้อมพร้อม
ไกด์ mark ฟิวจะเห็นวะไกด์ mark ดิ
เจอตรงนี้เป๊ะเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอวะไม่เห็นใช่ปะลุง
ต้องให้ไกด์เป็นคนบอก
งั้นลุง งั้นไกด์ขับ
ไปตรง X5 ไปตรง X5 ก่อน
เฮ้ย เรือ
เฮ้ยเฮ้ย ไกด์เบรก
อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเรือไปแล้วเรือ
เรือตก
กำลังมา โอ้โหแต่ละคนแล้วเรือไม่หยุดด้วย
ทำไมไม่ จะจมน้ำตายกันหมด แล้วดูเรือวนใหญ่เนี่ยเอา
บอก ไม่ได้ไหว้แม่ย่านางอยู่เนี่ย พูดมาเลยไม่ได้ไหว้ใช่ไหม
แล้วไกด์ฟิวไม่บอกเลยว่าตกเรือไม่พูดสักคำ
เรียกแล้วเรียกแล้วฟิวเรียกแล้ว
ไม่พูด
เออหางเสือเลี้ยวอยู่
พอฉันหันไป
หางเสือเลี้ยวอยู่
คนจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปรับกันตรงไหนวะเนี่ย ว่านะผมขับเรือเอง
โอ้ย
ดีนะใส่ชุดดำน้ำมาว่ายน้ำได้ทัน
ผมละเครียดบอกผมเครียด
เรือเล่นเองเรือเล่นเองแล้วมันไม่หยุดเลยใช่ปะมันไม่เบาเลยอะ
มัน
ดีนะหางเสือมันเลี้ยวอยู่
วน ดีหางเสือถ้าหางเสือไม่เลี้ยวคือมันไป มันไปยาวมันไปยาว
ไหวอดแล้วเนี่ย อย่าหวังว่าจะได้ออกจากหน้าน้ำนี้ ปวดหัวเลย
อะไรกัน
แสดงว่าไกด์ตอนเอาเรือลำนี้มาไกด์ไม่ได้ว่ายก่อน
เรือเล่นเอง
ผมออกมาผมยังขับได้ปกติเลยลุงไอ้ลำนี้ผมไม่มีปัญหาเลยนะ
ทำไมคนอื่นขับแล้วมีปัญหา
<laughs>
โอ้ยผม
แล้วมันแล่นไม่หยุดเลยอะมันแล่นอือตลอดเลยอะ
ใช่
ไม่มีพักเลยดีว่าหางเสือมันเลี้ยว
<chuckles>
จริงเมื่อกี้เนี่ยไม่งั้นเรือตรงดิ่ง
นี่กำลังดูแผนที่เลยถ้าไม่หันมาเฮ้ยมืดแล้วมืดไม่มีคนอยู่แล้ว
สละเรือสละ เฮ้ยเหนื่อย
ไม่งั้นคงไปยาวอะไกด์ไปกับเรือ
ในการโดดคว้าหางเสือเลยไม่ทันโดดแล้วหล่นน้ำด้วย
<laughs>
ดีมีชุดดำน้ำเลยไม่งั้นตายไปแล้วเนี่ย
ไม่งั้นตาย <laughs> ตกลงเราวางแผนจะไปปล้นเรือสงสัยต้องไปกู้เฉย
<chuckles> เอาแค่แผนไปกู้ศพแล้วกันตอนนี้
โอ้ย เออ
เฮ้ยเฮ้ยลุงหายไปแล้วอ่ะเรือเฮ้ยยังอยู่อยู่เฮ้ยนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ลุงเห็นที่
ใช่ใช่
mark ปะ
ไม่เห็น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  อ๋อเนี่ยมันออกนอก map ไปแล้วไงเนี่ยมันออกไปแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แต่ล่างขวามี drop อยู่ที่หนึ่งเห็นปะ แล้วก็ซ้าย
ไกด์เดี๋ยวเราไปกู้ศพไกด์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไกด์ก็เอาชุดนั้นน่ะใส่แล้วเดี๋ยวเราจะไป ไม่เอาดีกว่าออยไว้วันหลังดีกว่า แลดูไม่ปลอดภัยแล้ว
อืม <chuckles>
แม่ยานางเรือโกรธ <laughs>
ทีม
ไม่ได้ไม่ได้
ทีมคนขับร่วมได้ไม่ธรรมดาแล้ว <chuckles>
แลดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่แล้ว
เล่าซะกระบังลมปวดไปหมดเลยนี่อะไรอะ เก็บหน่อยไหมลุงจะเก็บหน่อยไหม
ไม่จะเก็บจะมีมาเก็บอ่ะเดี๋ยวกล่องไกด์หายนะก่อนเดี๋ยวคว่ำ
ไม่แอน <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวผมไม่ใช่คนขับเลย
ผมเหนื่อยผมปวดกระบังลมแล้วเนี่ย
<laughs> ผมรู้จะเหนื่อยแล้ว
ผมต้องมาว่ายน้ำตามเรือเนี่ย โคตรเหนื่อยเลยรู้ว่า
เออ
โอ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย
อ้าวน้ำมันหมด
อ้าว
<laughs>
โดนหมดเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
อย่า อย่าโยนเชียวนะ
อย่าโยนอย่าโยนเดี๋ยวสลับกันสลับกันสลับกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
งานเข้าเลยนะโยนเนี่ย
โอเคโอเคสลับกันสลับกันไกลไม่ขับไกลไม่ขับ
เดี๋ยว
ใช้ไม้
อย่าพึ่งนะ ต้องสลับกันสลับกัน
โอเค
ใช้ไม้ได้ไหมใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิงได้ไหม
ไม่ได้
สตาร์ทเติม แหม
<laughs>
รถไอ้น้ำเหรอ
โอ้ยเหนื่อยไหม
ฮะ
หรือไอ้น้ำเหรอ
เหนื่อย ขับมาก็ <chuckles>
เดี๋ยว
ขับมาก็จะเหนื่อยแล้ว
เวลาจะพูดกับคนอื่นอ่ะกรุณาถอดไอ้สายออกซิเจนออกจากปากด้วยไม่ใช่อมไว้ตลอด
ไม่ผมหายใจแล้วดีแล้ว
แล้วดูหน้านิ่งอยู่เป็นคนหน้านิ่งเหรอเป็นคนหน้านิ่งเหรอ
ไม่ผมได้หายใจอะดีแล้ว ผมหัวเราะเหนื่อยหาย
คนหน้านิ่งเหรอ
อืม
เออ
แล้วทำไมฟิว นั่งดีๆไม่ได้อะต้องคุกเข่านั่ง
<laughs>
<laughs>
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไป
เนี่ยมันลอยอยู่เห็นป่ะมันเป็นกระเป๋า
เออ
อ๋อเป็นกระเป๋าเลยอ๋อนึกว่า
ลอยอยู่
อ๋อเออดีว่ะ
ต้องลงไปงมข้างล่าง เออ มีฉลามไหมอยากรู้มีฉลามไหม
เดี๋ยวนะ อย่าเสี่ยง
เออ
<laughs>
<laughs> มีฉลามไหม
อืม
คำเดียวครับ เดี๋ยวถือปืนรอไว้ดีกว่า
เมื่อกี้ถืออะไรไว้วะ
ไปล่างขวาปะล่ะไปเอากล่อง
จะดีเหรอ <laughs> เราเดี๋ยวพร้อมกันแล้วเหรอ พร้อมกันแล้วเหรอ
เออเออเฮ้ยฟิวตกฟิวตกฟิวตกทำอะไร
<laughs> จะได้
โอ้โห
ผมถามว่านี่ไงพวกคุณพร้อมกันดีแล้วเหรอ
<laughs> กลับบ้านเถอะ
กลับบ้านเถอะฟิวกลับบ้าน
เหนื่อยวะ
นั่งกรุณานั่งให้เรียบร้อยแล้วก็รัดเข็มขัดให้เรียบร้อยเลยครับผมกลัวคนตกเรือ
<laughs>
เออ โอเคไป
เดี๋ยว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 
อะอะไรอ่ะอะไรตกอ่ะ
อะไร
อะไรกระเด็นลงในน้ำไปวะ
ใช่อะไรตกไปในน้ำเมื่อกี้ชุดเหรอหรืออะไร
เช็คอยู่กำลังเช็คอยู่ชุดอยู่ชุดอยู่
อ่ะโป๊เปลือยอีกเอา
<chuckles> ใส่ชุดให้ดีก่อน
เออ
เอาแว่นเก็บหมวกกันน็อกใส่
เออ
ตีนเป็ดเก็บ
ผมว่านะไอ้กล่องด้านหน้าเนี่ยเราต้องมีชุด ดำน้ำเนี่ยใส่ไว้หนึ่งชุด <laughs> เอาไว้ฉุกเฉินจริงๆไว้ฉุกเฉิน
เออจริง ใช่ใช่
เพราะแลดูไม่ปลอดภัยบอกเลย
ผมว่ามีเรือแตกกันแน่รอบนี้
เห็นชุดซ่อมในกล่องว่าที่ฉันวางด้านหน้าฉันมีชุดซ่อมอยู่นะกันเรือแตกจริงๆนั่นน่ะ เออ
นั่งเหอะ <chuckles>
โอเคพร้อมนะครับ <laughs> พร้อม
พร้อมพร้อม
พร้อมไปครับไป แล้วทำไมฟิวต้องนั่งกันเนี่ย
กินน้ำให้สะใจก่อน
เอ้ยนายดูไม่ปลอดภัยเลยเว้ย <laughs> มาทางเรือเนี่ย ไม่มีความปลอดภัยเลย
กินเนื้อกวางว่ะ <laughs>
เฮ้ยจริงๆไม่เอาดีกว่าเรากลับดีกว่า
อ่ะ
กลับดีกว่ากลับดีกว่า
กลับมาดีแล้วกลับบ้านอะดีแล้ว
กลับดีกว่ากลับดีกว่า แลดูไม่ปลอดภัยเอาไว้ part หน้า part หน้าบอกเลย
พอได้เล่นสักกระบังลมปวดเลย
part หน้า part หน้า part นี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> แลดูต้องกลับไปไหว้แม่ยานางเรือก่อน <laughs> มันเฮี้ยนจริงๆเลยเราบอกเลยว่า
<chuckles>